ว่าควรตรงนี้แล้วกิ้งได้ปะ
ไม่ได้มั้ง อ้าวนี่ไม่ใช่โคลนนะ
ก้อนเป็นหินมันไม่ใช่โคลน
ดีงับ
กูบอกแล้วว่ามันไม่ใช่โคลนก็ไม่มีใครเชื่อกูตอนนั้นอะใช่ปะไอพี่ชอโตเท่าไหร่อะ
เท่าที่เห็นนะ
เราอาจต้องมีประจำแก๊งบ้างคุณนั้น
กวนส้นตีนจริงๆ
ไอเวนเอ้ย
โอ้ยเจ็บโอ้ยโดนแล้วเจ็บโดน
ยังไม่โดน
<laughs> โดนแล้วจริงๆเลือดไหลเลยเนี่ย
คะ
ว่า skill มันดูเข้ากันแปลกๆเหรอคะอุ้ย อุ้ย
เกม The Isle เกมคอมในสตรีมเซิร์ฟ thaiassic ค่ะ
แม่งเอ้ยกู กูไอ้นี่อยู่ เอ้ยขามันหัก
เกม
ขามันหัก
ค่ะ
ขามันหัก
ตายแล้ว
มันเป๋แม่กู
<laughs> กูได้ยินเสียงแปะ
กูเห็นคาตา เฮ้ยใครอ่ะ อ๋อใครก็ไม่รู้ ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
<laughs> มาดูปะ raptor จิ๋วนี่หว่าโตไปมันเล่นเราแน่กูพูดเลยแต่เราทำอะไรมันไม่ได้อะมันไม่กัดมันนั่งของมันเฉยๆดูดิ
ถ้าเขากัดมึงก่อนมึงเตะเขาได้แรปเตอร์เด็กอะ
แบบเอเกิดไรหน่อย
เขาจะทำอะไรอ่ะ เขาจะทำอะไรอ่ะเฮ้ยสเตโกเอาแล้วยกหางแล้ว <laughs> สเตโก ดูแชทโลกดิ
เนี่ยสเตโกฮิตมี
สเตโกฮิตมีบอกคุณฟุกมาดิเดี๋ยวพวกเราเตะให้แต่ตายนานหน่อย
มึงพิมพ์สิบอกการรีพีทได้ไหม
กาลีฮิตได้ไหม
อยากเลย ของชอบ ห้าพันห้าร้อย
ได้
ได้
ห้า
โอเคไป ไอ้หลุมเตะจระเข้ เตะหางเตะหาง
ไปแรปเตอร์ข้างหลัง
เอ้ยมันไม่เอาหรอกมั้งแล้วเตะกี่ทีกว่าจะตายวะเนี่ย
แป๊บนึงหกนาที
เอ็นดู คนละทีสองทีห้าพันห้าร้อยห้า
เขาจะตายเมื่อไหร่
ไอ้พี่ชอเตะหัวอยู่เหรอ
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะตาย
พลาดหัวว่า
อุ้ย
ช่วยกันห้าร้อยห้าสิบห้า
อันตรายอันตราย
นานเกิน
ให้สเตโกฮิตเถอะ เหนื่อยอะ
เขาเจ็บบ้างไหมห้าสิบห้า
เขาโลแล้วเหรอ เขาจะไม่กัดเราแน่นะ อุ้ย ทำไมกูเป็นโรคกลัวจระเข้ขอเตะหางแล้วกัน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดในจระเข้ raptor รอกินแน่ เหนื่อย
ถ้าเตะโกเตะเขาเขาตายไปนานแล้วเนี่ย
เหนื่อย ก็สเตโกไม่ตีเขาอ่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอตายแล้วตายแล้ว